สาวญาญ่า อุรัสยานะครับอัพรูปลง IG พูดได้เลยว่าลุคนี้ของสาวญาญ่าเนี่ยเซ็กซี่เยี่ยวแตกมากๆสำหรับโพสต์นี้ของสาวญาญ่านะครับเจ้าตัวเนี่ยแต่งตัวในงานบอล54ปีช่อง3คือชุดอะเซ็กซี่มากๆเลยแถมแต่งหน้าได้สวยมากๆไม่ว่าจะเป็นการทาปาก blush on นู่นนี่นั่นรวมถึงขนตาเนี่ยขนตาสวือมากส่วนตัวเราแล้วนะครับลุคนี้ของสาวยาย่าเนี่ยเราให้10คะแนนไม่หักสักคะแนนเลยเผลอๆเนี่ยให้11คะแนนด้วยซ้ำครับเพราะว่าสาวยาย่าสวยเกินไปอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าสาวยาย่าในลุคนี้เนี่ยสวยสง่างามมากๆก็มีแฟนคลับรวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซวจำนวนมากเลยอย่างหนุ่มมาริโอเมาเลอร์นะครับคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปไฟ2ดวงเดียนาฟรีโปคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปยิ้ม1ดวงยังมีสาวคิมเบอร์รี่นะครับคอมเมนต์ว่า beautiful นอกจากนั้นนะครับยังมีข้อความแสดงความคิดเห็นจากเหล่าแฟนคลับอีกจำนวนมากเลยที่แซวสาวยาย่าในลุคนี้ว่าสวยมากเพียบเลยครับเอาเป็นว่าลุคนี้ของสาวยาย่าเนี่ยทำถึงมากๆเลยจ้า